ออกห้างป้ายแดง 779,000 บาท แล้ววันนี้คุณอยู่กับเมย์รถบ้านพลอยขวัญค่ะ ในราคาแค่ 429,000 บาท หายไป 300,000 กว่าบาท แล้วได้รถที่เป็นตัวท็อป Minor Change ปี 2018 อีกด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเมย์รถบ้านพลอยขวัญนะคะ เมย์มี TOYOTA HILUX REVO 2.4 E Plus Prerunner นะคะ ปี 2018 คันนี้ น้องมาในโฉมบอดี้สีเทาเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่พัฒนามาจากรุ่น E นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานฟังก์ชันของน้องว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่ต่างจากรุ่น E ก็คือตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาให้ในขอบด้านบนนะคะ การตกแต่งด้านหน้าแบบ Minor Change ข้างในสีดำล้อมรอบกรอบด้วยโครเมียม โลโก้โตโยต้าแบบโครเมียม ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้กรอบโครเมียมเช่นกันนะคะ ตัวนี้กันชนด้านหน้าสีเดียวกับตัวรถพร้อมตัดสลับกับรังผึ้ง ตัวนี้เป็นตัว Prerunner ตระกูลขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 225/55 R18 ค่ะ เจ้าของเดิมจัดทรงลงล้อแม็กทองมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดนใจวัยรุ่นสายซิ่งสุดๆ ตัว 2.4 E Plus นะคะ การตกแต่งกระจกข้างแบบขอบคิ้วโครเมียมไฟเลี้ยวมีมาให้ ด้านข้างบันไดข้างตัวนี้ถูกติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายในการขึ้นลงรถเนาะเพราะว่ามันเป็นตัว Prerunner อย่างที่บอกค่ะ ตัวนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2GD FTV 2.4 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีเลยทีเดียว ตัวนี้ระบบอัดอากาศเป็นแบบเทอร์โบชาร์จพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ สภาพห้องเครื่องแห้งๆ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้ม แผ่นเพจ label มอกอยู่ครบครบแบบสมบูรณ์นะคะ ด้านบนตัวนี้สติกเกอร์ยังมีมาให้ด้วย ไม่มีการตัดแต่งแต่อย่างใด รับประกันไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ถ้าเกิดตรวจเจอรับซื้อเต็มจำนวนค่ะ ภายในห้องโดยสารมาในโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้า สภาพเบาะตามการใช้งานเลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเรามีเก็บงานให้แน่นอน ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถทักมาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแอร์ฝั่งข้างคนขับนะคะ ช่องเก็บของด้านข้างคนขับนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบดูบล็อกนะคะ คือจะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้เพื่อรับลมแอร์จากทางด้านนี้นะคะ สามารถเก็บพวกน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เป็นเก็บความเย็นอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เหมือนว่าก็ช่วยในการเป่าลมรักษาอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งนะคะ อันนี้เนาะ แล้วส่วนตัวด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บของมาให้ปกติ การตกแต่งแดชบอร์ดบ้านบนนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำตัวนี้ แอร์แบ็กด้านข้างคนขับมีมาให้1ลูกนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กหน้าคนขับ1แล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับอีก1ค่ะ ตรงกลางนะคะ ด้านบนจะเป็นนาฬิกาบอกเวลาพร้อมสวิตช์ไฟฉุกเฉินตรงนี้นะ แล้วถัดลงมาจะเป็นหน้าจอสัมผัส 7 นิ้ว เครื่องเสียงวิทยุ AM FM นะคะ AUX แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธมีมาให้ตัวนี้เนาะ แล้วถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นระบบแอร์แบบแมนนวลค่ะ สามารถปรับระดับแรงลมได้นะคะ ปรับระดับทิศทางลม ระบบไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้ ระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในรถ ระบบจ่ายไฟ 12 โวลต์มีมาให้ 2 ข้างตรงนี้นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะคะ ถ้าเป็นปุ่ม Eco Mode ก็จะเป็นในส่วนของการประหยัดน้ำมัน เน้นประหยัดน้ำมันนะ ถ้าเป็น Power Mode อัตราการเร่งก็จะดีขึ้น แต่ก็จะกินน้ำมันนิดหน่อยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นช่องวางแก้วแล้วก็ที่พักแขนมีช่องเก็บของมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ เบาะฝั่งด้านคนขับนะคะ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ พวงมาลัย power มีปุ่มมัลติฟังก์ชันมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกมีมาให้โหมดการฟังเพลงก็มีมาให้ด้วยเช่นกันนะคะ ด้านนี้ ตรงนี้ความสะดวกสบายเขาก็คือมีช่องวางแก้วมาให้ด้วยของ Toyota นะ ตัวนี้ทำมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ และดูฝั่งแผงประตูด้านข้างนะคะ ปุ่มปรับกระจกแบบอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้ค่ะ ด้านบนถัดมาก็จะเป็นไฟนะคะ ตัวไฟจะมีอยู่2ตำแหน่งก็คือด้านหน้า คนขับแล้วก็ฝั่งช่องระหว่างกลางเบาะนะคะ ตัวนี้ และตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บแว่นมาให้ด้วยนะคะ ม่านบังแดดคนขับจะไม่มีกระจกมาให้ส่วนฝั่งด้านคนขับก็จะเป็นกระจกมาให้เนาะในส่วนนี้ เบาะทางด้านหลังนะคะ เป็นแบบผ้าขนๆสีดำเนาะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพยังดิบๆเดิมๆเลย ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจไม่ต้องกังวลใจไปเรามีเก็บงานให้ก่อนถึงมือลูกค้าแน่นอนนะคะ แต่คันนี้จะไม่มีตัวกันชนหลังมาให้ ท่อเป็นท่อแต่งลูกค้าเดิมแต่งมาให้แล้วเนาะเจ้าของเดิมแต่งมาให้เรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED อยู่ด้านนอกนะคะ ตัวนี้มือจับ เปิดท้ายเป็นแบบโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์ Hilux ตัว E มีมาให้ตรงนี้เนาะ อย่างที่บอกค่ะว่ารถเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่มีการเก็บงานให้ดูแม็กไลเนอร์เดิมเลยจากโรงงานนะคะ แถมมาให้ ช่วงล่างด้านหน้าโช้คอัพพร้อมสปริงช่วยในการขับขี่ที่นุ่มนวลและมีเสถียรภาพในการขับขี่นะคะ ระบบดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลัง ล้อยางอะไหล่มีมาให้นะคะ ช่วงล่างด้านหลังแหนบพร้อมโช้คอัพให้ความทนทานและสามารถในการรับน้ำหนักได้ดีเหมาะสำหรับการบรรทุกและขับขี่ในเส้นทางที่ไม่เรียบนะคะ สิ่งที่เพิ่มมาจากตัว E ของตัว E Plus นะคะ ก็คือตัวนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่า Toyota เป็นแบรนด์หลักๆ อันดับต้นๆของประเทศก็คือค่า maintenance ไม่แพงมากนะคะ และที่สำคัญคือศูนย์บริการเขามีอยู่ทั่วทุกมุมทุกจังหวัดเลย ใครสนใจตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจในตอนนี้ในคลิปนี้ ก็คือเรามีwarranty ซ่อมศูนย์นะคะ เครื่องเกียร์อะไหล่180 รายการเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจ อยากรับโปรโมชั่นดีๆ รีบเข้ามาจับรีบเข้ามาจองเป็นเจ้าของได้ในตอนนี้ หรือจะติดต่อเข้ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้เมย์ยินดีดูแลลูกค้าทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเมย์จะมาทำรีวิวรถกระบะเจ๋งๆ รถกระบะดีๆ รุ่นไหนอีก ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe หรือว่าสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ใต้คลิปนะคะว่าครั้งหน้าอยากให้เมย์มารีวิวกระบะรุ่นไหน หรือว่าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ